Taking a trip down memory lane. Things have
สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมาสอนม้วนผมในลุคนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเจ้านี่เลย มาแบบรวดเร็วนะคะ เป็น Lesasha นะคะ Easy Volume L นะคะ ซึ่งมันเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะของ Lesasha นะ ทีนี้เจ้าตัวนี้มันดียังไง เจ้าตัวนี้เหมาะมากๆกับคนที่ผมสั้น อย่างที่ขวัญเคยทำคลิปเคยทำอะไรไปแล้วนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นแกนม้วนแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแกนร้อนๆนะคะ แล้วก็จะเป็นซี่หวีนะคะ ซึ่งสามารถจับได้โดยที่ไม่ร้อนนะคะ เวลาแบบคนผมสั้นใช่ปะมันก็จะโดนตรงนี้แล้วมันก็จะไม่ร้อนนะคะ คือแบบเหมาะมากๆกับคนที่ผมสั้นนะ ทีนี้เจ้าตัวนี้นะคะจะปรับความร้อนได้ทั้งหมด 4 ระดับนะ ขวัญจะตั้งไว้ที่ 190 องศา นั่นก็คือเป็นระดับสูงสุดเลยวิธีการปรับนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัย ก็คือให้กดเจ้าตัว power นะคะ พร้อมกับปุ่มบวกนะคะ มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปได้นะคะ บางคนแบบกดแค่ปุ่มบวกเนี่ย ซึ่งมันแบบบางทีมันแบบมันไม่ขึ้นไปไง คือต้องกดเจ้าตัว power ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขวัญก็จะแบ่งผมเป็นสองครั้งอะสองเขาเรียกสองอะไรสองท่อน สองฝั่งไม่ใช่สองฝั่งสิสองชั้นโอเค แบ่งผมเป็นสองชั้นนะคะสำหรับใครที่ผมค่อนข้างหนานะ แบบนี้ โอเค เราก็จะได้ช่อผมประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะวิธีการทำนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จับแกนหมุนอย่างนี้นะคะ สอดไว้ข้างใต้ผมเนาะเสร็จแล้วเราก็อย่างนี้ค่ะ จับม้วนขึ้นอย่างนี้ แล้วค่อยๆหวีลงมา อย่างนี้นะคะ ค่อยดึงลงมา ม้วนม้วน แล้วก็จะได้ช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆทั้งหัวเลยนะคะ
Three, four, cheek to cheek, and they're learning how to do that dance. Let this love be forevermore, they say. I wish for this to be true for you
โอเค มันก็จะเป็นลอนแบบนี้นะ
Taking one step at a time, walking hand in hand. 1, 2, 3, 4.
อย่าลืมจับแกนให้เอียงทิ่มลงแบบนี้นะคะ
How to do that dance. Let this love be forevermore, Say, I wish for this to be true for you and me.
แล้วก็จะได้ลอนฟูๆน่ารักแบบนี้นะ คือปกติหลายๆคนจะเห็นว่าขวัญแบบชอบม้วนแบบลอนคลายๆใช่ป่ะ แบบนี้ก็จะแบบดูมีกิมมิคขึ้นมานิดนึง ดูมีอะไร ดูแบบดูเป็นทรงแบบว่าเซอร์เซอร์มากขึ้นนะคะ สามารถทำไปออกงานด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้พอมาถึงข้างนี้ค่ะ ให้ทุกคนจับแกนเอียงขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็ม้วนออกนี้นะคะ
Changed, one thing remains, that they will always have each other. And even though those days have gone, they know here is where they belong. There's some kind of magic in the air. Feel the warmth that only summer breezes can bring. Sweet little notes of spring begin. Nothing to fear. Taking one step at a time, walking hand in hand. 1, 2, 3, 4, cheek to cheek, and they're learning how
ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นทรงผมนะคะ ที่ขวัญทำด้วยเจ้าเครื่อง Easy Volume L ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าลอนมันค่อนข้างจะพลิ้วแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ คือถ้าใครที่แบบเป็นคนที่ผมสั้นแล้วรู้สึกว่าทำผมด้วยแกนแบบปกติยากนะคะ เจ้า Easy Volume L ตัวนี้นะ นอกจากจะให้ทรงผมที่ดูเป็นธรรมชาติเหมาะกับสาวผมสั้นแล้วนะคะ มันยังมีทัวร์มาลีนนะคะ ที่ช่วยถนอมเส้นผมนะคะ ไม่ให้แห้งกรอบด้วยนะ คือบางทีขวัญใช้ยี่ห้ออื่นอะมันจะรู้สึกได้เลยว่าผมมันแบบแห้งแบบบางทีแบบแห้งแตกเป็นแบบเหมือนแบบไม้กวาดอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ใช้แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันแห้งน้อยกว่าปกติที่ใช้นะคะ ซึ่งบางขวัญไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มนะ คือบำรุงแบบปกติเลยนะคะ ก็ แนะนำนะคะสำหรับสาวผมสั้นนะ ผมยาวจริงๆก็ใช้ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเลย ก็คือวิธีการก็คือม้วนแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
2, 3.